สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เกี่ยวกับช่องบ่าวเจนกเขาใหญ่นะครับ ก็วันนี้จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องขนส่ง แล้วก็คนที่สั่งนกกับผมนะครับ ก็อยากจะฝากบอกทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับ ขนส่งบ้าง แล้วก็ โดยตัวผมก็ทำงานบ้างนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ส่งอยู่ประมาณตอนนี้ห้าจังหวัดแล้ว นะครับห้าจังหวัด ถ้าวันนี้เขาเอาอีกก็จะเป็นหกจังหวัดนะครับนะ ก็คือผมไม่ได้ดองไว้จะพูดอย่างนี้นะครับ ก็คือผมเนี่ยนะครับขนส่ง ผมก็ทักหาขนส่งนะครับที่คุยกันนะครับ ก็ ถ้าส่ง วันศุกร์ นะครับ มันก็จะถึงวันจันทร์ก็คือวันอาทิตย์เขาจะหยุดครับ ทีนี้บางส่วนบางพื้นที่นะครับ บางภาคมันก็ไม่ได้วิ่งไปถึงนั้นนะครับ มันก็ต้อง เอ่อผมก็เลยต้องเอานกกลับนะครับ ถ้าเอาไว้นะครับ นกผมไม่ได้ในกล่องเนี่ย ผมไม่ได้ใส่อาหารนะครับ เพราะว่ามันส่งวันต่อวันนะครับ มัน เอ่อไม่ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ตายนะครับ แต่ถ้ามันแช่ไว้สักสามวัน นะครับสามวันตายไหมถามว่ามันตายไหมมันไม่ตายหรอกครับสามวันนะครับ แต่นกมันจะเหนื่อยมันจะ ลอยนะครับ มันจะซึมนะครับ ผมก็เลย ไม่เอานะครับ ไม่ส่งนะครับ ขอเอากลับนะครับนะผมก็อยากจะอธิบายตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าเพราะว่าผมก็ อัด YouTube ด้วย ผมก็ลงให้ทุกท่านได้ดูได้ได้รับชมด้วยในเกี่ยวกับ YouTube นะครับ เพราะว่า งานประจำผมก็มีนะครับ ผมไม่ได้ว่าจะ สั่งปั๊บส่งเลยนะครับนะ ทุกท่านต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ บางที เวลาจังหวะโอกาสมันมันมันต่างกันนะครับ บางคนสั่งวันนี้ทำไมพรุ่งนี้ ได้ส่งแล้วนะครับ บางคนสั่งวันนี้ทำไมตอนบ่ายได้ส่งแล้ว บางทีจังหวะโอกาสมันต่างกันนะครับ นะแต่ก็ได้ทุกคนนะครับ ได้ทุกคนใจเย็นๆนะครับ อยากให้ฟังจากผมหน่อยนะครับ บางทีผม อธิบายให้ได้ไม่ครบทุกคนนะครับ เพราะว่ามันหลายคนนะครับ ไหนจะ Facebook ผมนะครับ ไหนจะ เพจผม แล้วก็ YouTube แล้วก็เบอร์โทรนะครับ วันๆนี่คนโทรมาเป็นสิบสิบสาย นะครับนะก็ถือว่า ผมก็ทำสำเร็จ รอบหนึ่ง นะครับนะก็ขอบคุณทุกคนครับที่สนใจนกบ้านผมนะครับ แต่ก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าอาชีพผมก็งานหลักผมก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่อาชีพเสริมนะครับ เราก็ชอบด้วยกันเนาะ เข้าใจความรู้สึกคนที่สั่งนกแล้วอยากได้นะครับ ผมเองสั่งจากที่อื่น ผมก็อยากสั่งปั๊บผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับ ที่นี่คือความต้องการแล้วก็การเดินทางนะครับ มันก็ต้อง รวบรวมทั้งหมดนะครับนะว่ามันคุ้มไหมกับการที่เราเอานกไปแช่ไว้ สามสี่ วันเนี่ยป่าจะถึงนะครับภาคใต้แค่สองวันครับถึงนะครับภาคใต้ผมจะใส่ข้าวอาหารน้ำไปนะครับ บางที่ก็ไม่ได้ใส่ไปครับถ้าขนส่งก็ส่งเร็วจริงนะครับ ก็ ไม่ได้โทษใครนะครับ ตอนนี้คือไม่ได้โทษอะไรโทษตัวผมเองนะครับ คือเวลามันมันไม่ตรงนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจในจุดนี้นะครับนะก็ไม่อยากให้ว่ากันนะครับ ได้ทุกคนได้แน่นอนนะครับ แต่เอาไปแล้วจะเก่งหรือไม่เก่ง อันนั้นอีกปัญหาหนึ่ง <laughs> ครับ อันนั้นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็ฝากทุกคนนะครับ ให้เข้าใจผมด้วยนะครับ เกี่ยวกับการขนส่งนะครับ บางครั้งอาจจะช้าหน่อย อาจจะเร็วหน่อย ขออภัยนะครับ ขออภัยเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า มันปัจจัยหลายอย่างบางทีงานหน้าที่ของผมก็ต้องรับผิดชอบนะครับ เราก็ต้องเก็บตรงนั้นไว้ก่อนนะครับนะเก็บตรงนั้นไว้ก่อนค่อยเอานะครับ ตรงนี้เราก็ค่อยมาเคลียร์กันนะครับ บางคนไม่ได้โทรหาก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ แต่ผมมีข้อมูลคุณทุกอย่างแล้วนะครับ ผมส่งให้แน่นอนนะครับ ผมมีข้อมูล ผมมีอะไรที่ จะส่งให้คุณถึงบ้านแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้โทรหาก็คือมันเยอะนะครับ บางทีผมทำอย่างอื่นนะครับ มัน มันเยอะจริงครับ มันเยอะจริงๆนะครับ อันนี้บอกเลยนะครับ แต่ผมรับออเดอร์มาแล้ว ก็คือรับมาแล้ว คุณโอนตังค์ให้ผมแล้ว ผมเอาที่อยู่คุณแล้ว ผมเขียนใส่ในลังไว้หมดแล้วนะครับ ว่าจำนวนกี่ตัว แค่นั้นผมรู้แล้วนะครับ ว่าตัวไหนพ่อไหน แค่นั้นเองนะครับ ที่ผมไม่ได้โทรก็คือบางที ท่านต้องไปดูในเพจผมด้วย ผมจะแจ้งในเพจว่าวันนี้ได้ส่งนะ วันนี้ไม่ได้ส่งนะ ผมจะรีวิวในเพจผมนะครับนะ ฝากทุกท่านให้เข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับนะ ฝากด้วยครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันจันทร์ผมส่งให้แน่นอน โอเคนะครับ คลิปนี้ ตามไปดูกันเลย สวัสดีครับ